พบกับคู่ซีซูโม่อ่ามานะฮะวันนี้บอกเลยว่าเราเอารถที่เป็น
ซูโม
เอส ยู วี ค่านิยมที่สุด
อ่าเรียกว่า
อ่าเขาเรียกว่าท้องถนนเนี่ยเห็นแต่รุ่นนี้โคตรเยอะพี่พร
อ่าสำหรับคนที่แบบว่าอยากหารถเอ่อ เอส ยู วี ใช้เนี่ย
ใช่
ส่วนมากจะนึกถึงรุ่นนี้เป็นหลักเลย เพราะว่าเรียกว่ามันเป็นรถอเนกประสงค์
ใช่
แล้วก็คือใช้งานได้ดีมากๆ ตอบโจทย์ทั้งคนใช้ในเมืองขับรถไปนอกเมือง
อ่า
แล้วก็แถมแบบว่าพอมาเป็นมือสองแบบของเราแล้วเนี่ย
อ่า
ค่างวดเบาสุดๆอ่า
ใช่แล้วฮะเรียกว่าออก luxury ด้วยภายนอกภายในเนี่ยดีไซน์สวยจริงๆฮะสวยเหมือนพี่พรเลย
อ่า อ่าแน่นอน
อ่ะ ไม่ชมรถ
<laughs> อ่ะ
โอเค
แล้วก็เรียกว่าถ้าสมมติว่ามาหารถรุ่นนี้ที่ซูโม่เนี่ยเรามีหลายโฉมหลายรุ่นตอบโจทย์มาก
ครับ อ่า
ไม่ว่าอยากจะผ่อนแบบว่าเริ่มต้นที่ เจ็ดพัน แปดพัน เก้าพัน
อาก็อยู่ที่โฉมอ่า
ห่รือว่า อ่าได้เรียกว่าวันนี้เราก็ลองเอาแบบว่าคันที่เอ่อเพิ่งเข้ามาใหม่ๆมาให้ดูแต่จริงๆแล้วเรายังมีมากกว่านี้อีกเนาะสำหรับตัว
ใช่แล้ว
Honda เอช อาร์ วี นะคะ
อ่าก็เรียกว่าโชว์รูมป้ายแดงเลยอ่ามีให้เลือกทุกรุ่นย่อย
อ่า อ่า
ทุกสีอ่า
อ่าเรียกว่าอยากได้เป็นคันไหนให้รีบทักมาให้ลองมาถาม
ใช่ฮะ
ให้รีบเข้ามาซื้อด้วยเพราะตอนนี้เรียกว่าเรามองหาคนซื้อจำนวนมาก <laughs> นะคะอ่ะ
ใช่แล้ว ใช่ฮะ ใช่แล้วฮะอ่ะไปกันเลยดีกว่าฮะเป็นรุ่นอะไรพี่พร
มาเริ่มที่ มาเริ่มที่คันแรกกันดีกว่านะอ่ะมาคันนี้เลยนะคะอ่า
อ่ะ อ่า ครับ
สำหรับคันนี้นะคะเป็น Honda เอช อาร์ วี หนึ่งจุดแปด นะคะ อี แอล Minor Change ปี
อ่า
สองพันสิบเก้า
อ่าเขาเรียกว่าโฉม
อ่า
minor change เนี่ยมัน
อ่า
ตั้งแต่ปลายปีหนึ่งแปดนะฮะสังเกตยังไงก็เนี่ยนะพี่พรคือออปชั่นเปลี่ยนเปลี่ยนมากจริงนะฮะได้กระจังหน้าแบบใหญ่แบบโครเมียมสีเทากันเลย
ค่ะ อ่า อ่าฮะ อ่าฮะ
อ่าแล้วก็ไฟ แอล อี ดี แบบเรียงแถวตัวนี้มี Daylight ในตัวแล้วอ่าไฟตัดหมอกก็เป็นแบบ
อ่า
แอล อี ดี แล้วครับพี่พร
อ่าเพราะฉะนั้นถ้าใครอยากหาโฉม
อ่า
Minor Change นะคะ ต้องคันนี้เลย
ใช่แล้วฮะอ่านี่ที่สำคัญล้อแม็กได้ขอบสิบแปดนิ้ว
อ่า อ่า
อ่าเนาะแล้วนี่ ออปชั่นก็ยังไม่ตัดเพิ่มมาอีก
มาแล้ว Lane Watch มาแล้วอ่าฮะ
อ่าตอนแรกอี แอล เงี้ยก็ยกออกมามี lane watch เพิ่มมาให้หูช้างก็มีไฟเลี้ยวเป็นแบบ
อ่า ฮะ ค่ะ
แอล อี ดี ด้วย
โอเคค่ะ
อ่ามือจับก็เป็นแบบโครเมียมตัวนี้
อ่า
keyless มีให้แล้ว
Keyless มาเรียบร้อยแล้วนะคะอันนี้อ่า
ใช่แล้วฮะอ่า มาดูท้ายของ อี แอล มากพี่พร
ค่ะ
ได้ครีบฉลามมานะครับสปอยเลอร์หลังไฟเบรกดวงที่สามมีให้และไฟท้ายนี่เป็นแบบ
ครับ
Full แอล อี ดี
อ่
อ่า
เรียกว่าหน้าตาสวยงาม
เออ ใช่ เปิดกลางคืนนี่สวยมากฮะโอ้โหแล้วก็ได้คิ้วโครเมียมมานิดนึง
เออ โอเคค่ะ
อ่าดูข้างในหน่อยไหมฮะอ่า
โอเคค่ะ
โอเค
อา
กล้องหลังมีให้นะครับ คันนี้ตัวนี้ที่ปิดกั้นมีให้นะฮะ
ค่ะ อา
อ่ามาใส่ของสูง
ก็คือ ภายด้านหลังเนี่ยก็คือกว้างขวางตามสไตล์ของเอช
ใช่ใช่แล้ว
อาร์ วี นะคะสามารถที่จะทุกของก็ได้
ใช่ ใช
ทุกค่นก็ดีนะคะ
ใช่ฮะแล้วบอกคอนเซปต์ของ เอช อาร์ วี คือเบาะแถวสองเนี่ยพับ หกสิบ สี่สิบพับราบได้เลย
อาค่ะ
อ่า
โอเคไป
ได้ครับอ่ะ
แล้วเดี๋ยวเราไปดู option ข้างในกันนิดหนึ่งดีกว่านะคะสำหรับตัวคันนี้นะคะ
อ่ะ ไปครับ
อ่าสำหรับภายในของตัว
ครับ
เอช อาร์ วี Minor Change คันนี้นะคะ ก็คือเรียกว่าตัวปุ่ม Push Start มาเรียบร้อยแล้วนะคะ
อ่า
หน้าจอก็เป็นสัมผัส ตัวแอร์ก็เป็นแบบว่าระบบสัมผัส่เรียบร้อยแล้วนะคะ
ใช อ่า
สามารถเชื่อมต่อบลูทูธนะคะได้เรียบร้อยเนาะตัวพวงมาลัยก็มี
อ่า
Multi Function
ใช่แล้วฮะ
มี Cruise Control
อ่า
อามีนี่ด้วยอา
เบรกมือไฟฟ้าเบรกโฮมีให้ฮะ
เบรกมือไฟฟ้าเบรกโฮใช
paddle shift มีให้
่ ใช่
โอ้โหครบเลย
นะคะเรียกว่า option ครบๆนะคะ กับค่างวดผ่อนเบาๆ แค่ เก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ
อ่ะโอเค
อา
ไปต่อ
ไปดูคันต่อไปกันดีกว่าค่ะอ่ามาคันที่
อ่ะ อ่ะ
สอง กันนะคะกับตัว
ครับ
Honda เอช อาร์ วี หนึ่งจุดแปด E Limited นะคะ ปี สองพันสิบแปด
อ่า
อ่ากับค่างวดเบาๆ แค่ แปดพันเท่านั้น
ค่างวดเบามาอีกนะ
เบาลงมาอีกนะคะ
คำว่า E Limited นี่ต้องพิเศษ
อาพิเศษยังไงคะเต็ดนี่
อ่า เขาเรียกว่าค่างวดเบาแต่ได้ออปชั่น
อาโอเค
มากมายเหลือเกินอ่า ใช่ได้ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์ตัวนี้มี Daylight ในตัวนะฮะกระจังหน้าก็ยังเป็นแบบโฉมแรกอยู่
อะฮะ อะฮะ โอเคค่ะ อา
นะครับแต่บอกเลยว่าสีนี้พี่พรค่านิยมก็สูง
โอเคค่ะ อา
ดูแลง่ายมาก
เรียกว่าสำหรับคนที่แบบว่าใช้งานแบบว่าใช้งานบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ยสำหรับคนที่ไม่ชอบดูแลอ่าไม่ชอบต้องแบบว่าล้างรถบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ยก็จะชอบสีนี้เป็นพิเศษเนาะ
ใช่ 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 อ่าใช่ อ่า แล้วนี่ฮะบอกว่า E Limited ค่างวดเบากว่า
เอ อ
แต่ได้ล้อแม็กแบบ
เออ
โอ้โหช็อต
อา
อ่ะโอเค
<laughs> เออ
อ่าโอเคมา มาด้านข้างก็ได้เป็นมือจับแบบโครเมียมไปแล้วอ่ะ
ค่ะ โอเคค่ะ
ครีบฉลาม สปอยเลอร์หลัง
ก็
ไฟท้ายแบบ Full แอล อี ดี ก็ยังให้มา
อาโอเคค่ะ
ใช่แล้ว อ่ะ
อ่าไปงั้นคือสำหรับตัว E-Limited นะคะ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันนิดนึงนะคะว่ามันผ่อนเบาๆขนาดนี้แต่ว่า
อ่ะ
option ข้างในเนี่ยจัดเต็มขนาดไหนนะ
ได้ฮะ
อ่าอามาดูข้างในกันหน่อยเนาะสำหรับคันนี้เนี่ยเต็ดจริงเพราะว่าเจ้าของเกเอ่อเจ้าของเก่าเนี่ยเอาไปหุ้มเบาะมา
อ่า ใช่แล้วได้แบบเบาะหนังสีแบบน้ำตาลไหม้แบบพรีเมียมสุดๆเลยอ่ะอ่า
อา ใช่ อาเรียกว่าทำให้ดูแบบหรูหราขึ้นมาเลยนะคะอาแล้วก็ตัวฟังก์ชันปกติ
ใช่แล้วฮะอ่า
option ปกติก็ได้มาอยู่แล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นเบาะปรับไฟฟ้าของ
ครับ อ่า
คนขับนะคะ
ที่เลื่อนอยู่เนี้ยคือจะโชว์จะโชว์อ่าว่าเบาะปรับไฟฟ้านะฮะอ่า
<laughs> โชว์ อาแล้วก็มีตัว Push Start มานะคะส่วนตัวเอ่อพวงมาลัยเนี่ยก็คือมีแบบว่า
อ่า ครับ
Multi Function มาให้ด้วยนะคะ
ใช่บลูทูธมีให้ Paddle Shift มีมา
อา
โอ้โหก็เรียกว่าครบอะแต่ค่างวดเบาไปอีก
อา อา
โอ้โห
นะคะกับค่างวดเบาๆแค่ แปดพัน แต่ว่าที่สำคัญคือคันนี้มีตัว
อ่า
Blind Spot มา
Blind spot มีให้ฮะ
อ่า
เจ้าของเก่าติดแยกมาให้ เราบอกงี้ก่อนแต่ว่า
เออ
โอ้โห ใช้งานแบบดีมากตัวนี้สำคัญจริง ๆ
ก็คือเรียกว่าแบบสำหรับคนที่แบบว่าอยากได้ อีเต้แต่พิเศษขึ้นไปก็คือรีบมาจองคันนี้อ่านะคะ
ครับ ใช่ ใช่แล้วฮะอ่ะ ไปค่ะต่อไปเลย
อ่ะ ไปดูคันต่อไปที่ค่างวดเบากว่านี้อีกนะคะอ่านะคะ
ไปอ่ะ
มาสำหรับคันสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดนะคะ กับตัว Honda เอช อาร์ วี หนึ่งจุดแปดอี
อ่า
แอล ปี สองพันสิบห้า
อ่าเขาเรียกว่าคันนี้
อ่า
top model ที่สุด
อ่ากับค่างวดเบาๆผ่อนแค่
อ่า
เจ็ดพัน เท่านั้นนะคะ
เจ็ดพันกับได้ซันรูฟ
อ่า
อ่า
มาเรามาดูกันนะคะ
เจ๋งไหมล่ะ
ว่านอกจากที่ได้ซันรูฟแล้วเนี่ย
อ่า
ตัวออปชันข้างนอกมีอะไรอีกบ้างนะคะ
ครับ อ่าอ๋อไฟหน้าก็ยังได้โปรเจคเตอร์มี daylight จะบอกว่าสีนี้เป็นสีพิเศษจาก
อ่า
new car เลย
อ่า
อ่าเขาเรียกว่าสีเทา Root Black
อ่า
นะฮะ ล้อแม็กก็ได้ขอบ สิบแปด นิ้วนะ
อ่า
นี่คอนเซปต์ของ เอช อาร์ วี เขาแหละ สวยที่สุด
ค่ะ อ่า
อ่าหูช้าง
ตัว
มีไฟเลี้ยวเป็นแบบ แอล อี ดี
มาเรียบร้อยแล้วนะคะ
มือจับโครเมียม keyless มีให
อ่า มีตัว keyless มาให้นะคะอ่า
้ใช่แล้วอ่า
แล้วก็คือภายนอกตรงที่เป็น เอ่อ ตกแต่งสปอร์ตเนี่ยก็ยังมาเหมือนเดิมเนาะตัว
ใช่แล้วครีบฉลาม สปอยเลอร์หลังไฟเบรกดวงที่ สาม ไฟท้ายแบบ Full แอล อี ดี มีให้ครบเหมือนเดิมอ่า
อ่า นะคะ
ไฮไลท์คือ เจ็ดพัน ได้ซันรูฟ
อ่าไปดูกันดีกว่านะคะ
ไปดูไหม อ่ะไป
อ่า นะคะ มาดูภายในกันดีกว่านะคะ ผ่อนแค่ เจ็ดพัน เบาะหนัง
อ่า
อ่า ได้นี่ อ่าซันรูฟมาเรียบร้
โอ้
อย อ่า
ย
นะคะ ถ้าใครอยากได้ผ่อนเบาๆ ออปชั่นเต็มๆขนาดนี้นะคะ
ใช่แล้วฮะ
ส่วนฟังก์ชันอื่นๆ ก็ยังจัดเต็มนะคะไม่ว่าจะเป็น
ครบเหมือนเดิม
ใช่ ไม่ว่าจะเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน
ครับ
มี Paddle Shift
ครับ
นะคะ มีเบรกมือไฟฟ้า
ไฟฟ้า
เบรกโฮนะคะ
อ่า
แอร์ดิจิตอลนะคะหน้าจอสัมผัสอ่า
อ่า หน้าจอสัมผัสอ่า
เรียกว่าครบถ้วนนะคะ
ครับ
ออปชันแบบว่าตัวท็อปเลยสำหรับคันนี้ของปี
ใช่แล้ว
สองพันสิบห้า นะคะ เพราะฉะนั้นใครที่หาออปชันเต็มๆ
อ่า
แต่ว่าผ่อนเบาๆ ต้องคันนี้เลยนะคะ อ่า
โอเค ไป
เดี๋ยวเราไปสรุปกันอีกนิดนึงดีกว่านะคะ
ครับ สรุปกันเลยนะฮะ ใครที่มองหา เอส ยู วี นะฮะที่ดีไซน์สวยหรูหราและสปอร์ตนะฮะ
ค่ะ
ตอบโจทย์คือนี่ฮะ Honda เอช อาร์ วี เลยฮะ
อ่า นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าใครมองหาสำหรับ เอช อาร์ วี นะคะ มาที่ Sumo เลยนะคะ ตัวจริงเรื่อง เอช อาร์ วี
ใช่แล้วฮะ อ่า มีเป็นตับ
อ่านะคะ
อ่า
ถ้าใครสมมุติว่าอยากจะได้งบผ่อนเท่าไหร่นะคะ
ครับ
ลองทักกันเข้ามาเพื่อให้น้องที่ปรึกษาการขายแนะนำรุ่นนะคะ ที่เหมาะกับความต้องการของคุณเลยนะคะแล้วถ้าใครอยากจัดไฟแนนซ์นะคะไม่ว่าจะอยู่จังหวัดไหนในประเทศไทยนะคะ
ใช่แล้ว ครับ ครับ
เราสามารถส่งไฟแนนซ์ไปจัดได้ถึงหน้าบ้านเลยนะคะ
ถึงหน้าบ้านเลยนะแล้วส่งฟรีทั่วไทยอยู่แล้วนะฮะ
อ่านะคะ
หรือใครอยู่บริเวณนี้นะครับ
อ่า
อยากมาดูที่ตัวจริงที่ Sumo Car
ค่ะ
ตั้งอยู่ที่อ่อนนุชแปดสิบมาฮะ ติดกับโลตัสมาร์เก็ตนี่เลยฮะ
อ่านะคะ
อ่า
ถ้าใครไม่สะดวกก็สามารถที่จะติดต่อมาทาง inbox ไม่ว่าจะเป็นเพจนะคะ
ครับ
line แอดนะคะ หรือว่าโทรมาหาพี่การ์ดที่
ใช่ฮะ ศูนย์หกหก หนึ่งหกสาม ห้าห้าหนึ่งหนึ่งฮะบอกเลยว่ารับสาย
อ่านะคะ
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเหมือนเดิมครับ
อา
อ่า
นะคะ
โอเค
สามารถที่จะมาให้เราวิดีโอคอลดูรถตัวจริงก่อนได้นะคะ
ใช่แล้วฮะ
เพราะว่าเราสามารถที่จะ เอ่อ บางคนกลัว
อ่า
เอ่อ กลัวแบบว่าอยู่ต่างจังหวัด เดี๋ยวจะแบบโอนเงินมา
ไม่เห็นรถ อ่า
หรืออะไรอย่างเงี้ย แบบว่า เอ๊ะ เป็นมิจหรือเปล่านะอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องเป็นห่วงนะคะติดต่อมาที่เบอร์กลางหรือว่า
ใช่แล้วฮะอ่า อ่า
LINE กลางของเราได้เลย เราจะมีน้องนะคะ
ใช่
ที่วิดีโอคอลไปดูรถตัวจริงได้เลยนะคะ
อ่า
เรามีรถจริง ๆ นะคะเรา
พาดูรถสดๆเลยใช่
ใช่ค่ะรับรองนะคะ แล้วก็ถ้าโอนเงินนะคะ ก็สามารถโอนเข้ามาได้ที่บัญชีบริษัทเลย ไม่ต้องเป็นห่วงว่าจะมีการ
ใช่แล้วฮะ
เอ่อ
อ่า
เอ่อ หลอกลวงกันเกิดขึ้นนะคะ
ใช่ พูดถึงการโอนเงินไม่ว่าจะเงินมัดจำอะไรก็แต่เรามีใบเสร็จให้ทุกเคสอยู่แล้วฮะ
ค่ะ ค่ะ อานะคะถ้าใครยังเป็นห่วงอยู่โทรหาพี่การ์ดค่ะ
ไว้ใจได้นะโอเค ใช่ฮะ add ไลน์มาได้ฮะอยากดูหน้าการ์ดก็ได้วิดีโอคอลเฮ้ย
<chuckles> อา อา เออ <chuckles>
<laughs> โอเค วันนี้การ์ดกับพี่พรลาไปก่อนครับ
ค่ะ
กับคู่ซีซูโม
Sumo
่